ก็ ฟีโน่คาบูนะครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับสตาร์ทติดแต่ว่าเร่งไม่ขึ้นนี่ครับก็ตัวนี้จะเป็นสาเหตุนะครับ น่าจะไม่ได้ถอดมาเป็นปีแล้วครับตัวนี้นะครับลักษณะนี้ อาจจะเกินปีนะครับ นะครับก็ สาเหตุของ อาการของรถเร่งไม่ขึ้นนะครับเร่งดับนะครับ ถ้าเร่งถ้ารุนแรงก็คือเร่งอาจจะดับเลยนะครับเพราะว่า กรองอากาศตันนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือ เปลืองน้ำมันด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ครับเพราะว่า อากาศเข้าได้น้อยนะครับน้ำมันก็จะขึ้นเยอะ สาเหตุของ เร่งดับนะครับแล้วก็ สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าปกตินะครับตัวนี้ สำหรับกรองใส่กรองอากาศ ตัวนี้แบบนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะ ได้นะครับตัวนี้ก็ผมก็ได้ ทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยครับว่า ราคาไม่แพงครับสำหรับตัวนี้ครับในราคาหลักสิบนะครับสำหรับใส่กรองอากาศของ ฟีโน่ ฟีโน่ ตัวเก่าฟีโน่คาบูครับ